จะมาไหมมาไหมมาไหมสุดยอดดาวมาไหมมา yes สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger นะครับ วันนี้เปิดตัวมาหน้าตาแปลกไม่เหมือนทุกทีนะ จะเล่าให้ฟัง ช่วงคราวก่อนนะครับที่หายหายไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะเพราะว่ามีโอกาสได้ไปร่วมทาง Line Ranger Creator Camp กับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ได้รับคัดเลือกนะครับ เป็นหนึ่งในคนที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมนะครับของทาง Line Ranger เนาะซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ โห เยี่ยมเลย ได้เจอหน้าทั้งลุงยุทธทั้ง ที เค Ranger ด้วยนะครับผม สุดยอดมาก ทีมงาน Take Care ดีมากนะครับ ทั้งกิจกรรมการแนะนำตัวนะครับ ของแต่ละคนนะ สุดยอดของทุกทุกคนนี่สุดยอดมากๆ โห แบบว่าเจ๋งทุกคนเลยครับน้องๆที่มาเนี่ยน่เยี่ยมเลย แล้วก็รู้จักด้วยว่าที่มาของทาง ที เค Ranger เป็นยังไง ลุงยุทธเริ่มทำช่องจากอะไรยังไงนะครับ โห ดีมากนะครับทางทีมงานก็คอย support และคอย อามี ให้คำแนะนำนะ เรื่องการทำยูทูบเบอร์นะ ให้ความรู้มากมายดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีของแจกด้วย โอ้โห นี่นะครับ ได้มาจากทาง จี เอ็ม ได้มานะครับ อันนี้เป็น thumb drive นะครับ ของทางหมีบราวน์นะ ของทางไลน์เป็นของ LINE Friends นะ อันนี้เป็น rare item นิดนึงนะ หายาก จริงๆอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเคยได้เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้เคยเล่นเกม Ranger นี่แหละ แล้วได้มาเมื่อก่อนจะเป็นแซลลี่ นี่ตัวนี้ ได้มาตั้งนานแล้วเป็น thumb drive เหมือนกัน อ่า ตอนนี้ได้มาอีกแล้วนะครับ เป็นคู่กันเลย ทั้งบราวน์และแซลลี่นะ สุดยอดนะครับ แล้วก็ได้อันนี้เป็นเข็มกลัดนะ เข็มกลัดของทางทีมงานให้มานะครับ จริงๆนะมันอยู่ในถุงสุ่มนะก็ถือเป็นการสุ่มกาชาได้มา ได้เป็นเอรินเมฆน้อยนะครับ สี่ดาวนะครับ โอ้ น่ารักนะครับ เป็นของ Official นะครับ Ranger เหมือนกัน ชัดไหม อ่า Ranger เหมือนกันนะ สุดยอดเลย อ่า และอันนี้ เป็นของที่ทางคุณ ที เค Ranger ให้มานะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเพราะยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราเลยมาแกะพร้อมกันตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ คุณ ที เค ให้มาสำหรับคนที่ตกรอบนะ <laughs> ตกรอบไปนะครับ ตอนนี้ แต่ก็ได้มาเป็นที่ระทึกนะ เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า เป็นนารูโตะ ไม่แน่ใจเป็นโมเดลหรือเปล่านะ มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนิดนึงนะ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า แกะทางไหนเอ่ยทางนี้ แกะพร้อมกันเลยนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณ ที เค ให้อะไรมานะปุ๊บออกมา จริงๆ อ๋อ เป็นโมเดลจริงๆด้วย อ๋อ นี้น่าจะเป็นการะจากนารูโตะนะครับ น่ารักทีเดียว ว้าว เดี๋ยวจะเอาไป ตั้งโชว์นะ เป็นที่ระลึก ของคุณทีเคนะครับ อันนี้เจ๋งเลย ส่วนลุงยุทธนะ เยี่ยมกว่านั้น เติมแพ็กเกจให้ทุกคนนะครับ ที่มานะครับ ที่ร่วมกิจกรรมนะ สุดยอด <laughs> ลุงนี่ใจจริงๆนะครับ โอเค ยังไงก็ ฝากติดตามคุณทีเค แล้วก็ฝากอุดหนุนลุงยุทธเนี่ยนะครับ โอ้สุดยอดจริงแกป๋ามาก โอเค แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ ลุยเข้าเกมกันดีกว่า ตัดเข้าเกมเลยนะครับ ชวบเข้ามาในเกมนะครับ อันนี้ record ตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์สักพักแล้วนะครับ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด นะ ที่เข้ามานะ รับตั๋วกาชานะครับ แล้วก็มีฮินาตะแปดดาวนะตัวฟรี พาร์ Ranger นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณลุงยุทธอีกครั้งนะครับ ที่เติมมาให้นะครับ เข้ามานะครับ มีตัวใหม่เพียบเลย โอเค ขอเปิดก่อนนะ ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปตั้งแต่เช้าใช่ไหมเข้ามาตอนกลางคืน โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้สักทีตัวนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เปิดลุ้นจนไม่ค่อยจะหวังแล้วว่ามันจะได้ <laughs> นะ น้องๆคนไหนหมุนได้บาวทองนะ โพสต์อวดกันได้นะ อันนี้เรามีรูบี้อยู่นะครับ สองพันเก้าร้อย นะ มีตั๋วอยู่ สิบใบ อันนี้เกียร์กะไว้ว่าแล้วว่าต้องเป็นเกียร์โจมตีนะ เดี๋ยวขอไปดูหน้าแรกสักครู่นะ อุ๊ยกดผิดกดผิดกดผิด ดูตัวละครก่อน สะสมนะ มีอะไรบ้าง จริงๆก็ยังไม่เห็นเลยอุ่นๆนะ อะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย ฮินาตะแจกฟรี ว่องไวไม้ ตัวฟรีไม่น่าจะเก่งนะ เดี๋ยวหาก่อน ตัวไหนบ้าง หน้าตาแปลกๆ เออ นี่ก่อนแล้วกัน ซูนะไฟ อืม เดี๋ยวว่านี่ เวโดล่าไม้ ว่องไวไม้ เหมือนจะไม่เก่งนะตัวนี้ อืม ความเร็วดีระยะโจมตี สองร้อยแปดสิบ เฉยๆนะ รอทักษะ หนึ่งสองเก้า วิ สร้างความเสียหายกระเด็นถอยหลัง แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรูนะ ไม่ทะลุอมตะ ตามสูตรนะ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาไม่เก่งมากนักนะ skill สอง เพิ่ม critical ความเสียหาย critical เพิ่มความแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินะ เอ่อ ยังเฉยๆนะ โดยส่วนตัวแล้วยัง ถ้าได้ก็ไม่ดีใจ <laughs> โอเค โจมตี Rush Attack เป็น skill hyper เนาะ ตัวนี้ผ่าน <laughs> นะ ต่อไปตัวไหนนี่ซูนะเมื่อกี้ อันนี้ไหวพริบเหมือนกัน ตัวนี้ก็มาได้แค่ hyper นะ เป็นไหวพริบธาตุไฟยืนระยะโหร้อยเก้าสิบไกล ไม่ work skill สิบสอง วิกับเก้าวิก็เฉยๆ ใช้แร่พันห้าก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ อืม skill ที่หนึ่งนะครับ เพิ่มการต้านทักษะพลังโจมตี ต่อต้านอัญเชิญ โอ้ ไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยสวย เป็นตัว buff ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ skill ที่สอง เป็นยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิต ลดหลบหลีก ลดอัตราหลบทักษะ โอ้โห พระเจ้าช่วย ไม่ใช้ทำอะไรได้วะเนี่ยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้น่าจะไม่ไหวเลยนะ กรากมาก โอ้โห ตัวนี้ไม่ไม่ work นะ ได้ก็น่าจะเก็บแค่เป็นคอลเลกชันสำหรับคนที่อยากสะสมนะ บางคนก็เป็นนะชอบการ์ตูนตัวนี้นะ ก็ถือว่าเก็บสะสมแล้วกัน อย่าเอาไปเล่นเลย เป็นภาระของทีม <laughs> นะ ว่าไป เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่า เออ แล้วก็มาตัวต่อไป อันไหนผมดำนี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เอาร่างนี้ดีกว่า ร่างเก้าดาว Diablo พลังธาตุไฟนะ ตัวนี้ไปถึงเก้าดาวไม่ธรรมดาแน่นอน ยืนระยะ หนึ่งร้อยสามสิบ โห มันไม่น่า มันแถวสองนี่ แต่ระยะการรอทักษะ แปด วิกับ เก้า วิถือว่าเร็วนะ อืม กักกักนิดนึง ใช้แร่พันสี่ก็โอเค ถือว่าน้อยนะ สำหรับ เก้า ดาว skill ยกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรู สร้างความเสียหาย แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ศัตรู ทำให้ศัตรูโจมตีสั้นลงเหรอ ไม่ทะลุอมตะ อ้าว ตัวนี้ยังไงเนี่ย skill สอง เพิ่มหลบหลีก ทักษะ ความเร็วเคลื่อนที่ ฟื้นฟูพลังชีวิต โอ้โห skill หนึ่งน่าจะทะลุอมตะ น่าจะดีกว่านี้ ตัวนี้ก็เลยดูแบบ เฮ้ย เป็นเก้าดาวที่มันกักกักยังไงชอบกล skill hyper ใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น เก้าดาวมีฟื้นพลัง โอเค พีชีพสอง แล้วก็ต้านน้ำแข็งหิมะ ฟื้นพลังน่าจะดีสุดนะ น่าจะเหมาะสม เพียงแต่ว่า อืม จะใช้ดีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจตัวนี้ยังเฉยๆนะครับ เก่งประมาณนึง แต่ยังไม่แบบขนาดนั้นดูไอ้หัวฟ้าดีกว่า ชื่ออะไรนะ จอมมารริมูรุนะครับ ไหวพริบน้ำ โอเค เคลื่อนที่ แปดสิบ นะ ระยะยืนใช้ได้ สามร้อย กว่าใช้ได้นะ ไม่ไกลมาก skill แปด วิกับ เก้า วิ ใช้แร่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถือว่าใช้ได้นะ ไม่เยอะ skill ยกเลิกอมตะ เออ สร้างความเสียหายด้วย ลดอัตราหลบทักษะของศัตรู เออ ใช้ได้นะอันนี้ แรง มีความคล้ายเจ็ตแสงก็นิดนึงนะครับ เดี๋ยวดู skill สองดีกว่า skill สอง เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ เพิ่มความแม่นยำของทักษะ เพิ่มพลังโจมตีนะ buff นี่เอง เจ็ด วิ มีความคล้ายเจสสิก้า แต่ skill สอง เหมือนเป็น skill buff นะ ก็ไม่แย่ มี อ่า เพิ่มแร่ธาตุด้วย แล้วก็ เก้า ดาว ฟื้นพลัง พีชีพพยุนแห่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เดะเลย ก็น่าจะเลือกฟื้นพลังนะ ถ้าเลือกได้ โดยรวมตัวนี้น่าดูดีที่สุดนะ เท่าที่ดูผ่านๆตามมาทั้งหมด อืม น่าจะเป็นจอมมารเมื่อกี้นะครับ ริมูรุนะ โอเค ประมาณนี้ จอมมารริมูรุ แปด ดาว ดิอาโบ ก็พอได้ ไม่ดีมาก แต่ก็ถ้าคนขาดตัวชนไฟก็ถือว่าพอใช้ได้นะ กลับมาหน้านี้ก่อน เดี๋ยว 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 จะหมุนเลยดีไหม จริงๆแล้วมันมีตั๋วกาชาอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ใบมั้ยถ้าจำไม่ผิดนะ เราหมุนกาชาก่อนด้วยตั๋ว เอ้ยโอ้ยแต่เกียร์ก็น่าสนใจนะ ดูสิ นิดนึงมีอะไรนะ เกียร์ โอ้โดนแน่นอนหมดเลย สามอัน สามธาตุด้วย ธาตุน้ำเป็นแน่นอน โดนแน่นอนกับอัตราใช้ skill เนาะ ธาตุไฟ เพิ่มความแม่นยำ อืม ส่วนธาตุดิน ธาตุไม้ เออ เพิ่มระยะ ไม่ใช่ดิ ลดระยะการสร้าง ranger เออ ถูกต้องอันนี้ อันนี้น่าดูดีสุดนะ ลดระยะ ranger ดีที่สุดนะ ส่วนอันไฟกับน้ำก็กลางๆ หกดาวดีกว่า พลังเวทโจมตีต้น skill ลดระยะเวลา ranger โอ้โห ไม่ไม่ work เท่าไหร่เลย พลังชีวิตสะท้อนเวท โอ้โห ลดผลิตแร่ สะท้อนเวทมาทำไม เครื่องประดับลดความเร็ว เอ้ย ไม่ใช่ เพิ่มความเร็วการโจมตี ความเร็วการเคลื่อนที่ลดแร่ มัน <laughs> ไม่ work ไม่ค่อย work เลย รู้สึกว่ามันแบบ ยังไม่ดีนะ โอเค โดยรวมเนี่ย อาวุธเจ็ดดาว ดีหมด แต่ดีที่สุดคืออันไม้ แต่ก่อนอื่นเรามาเคลียร์ตั๋วก่อนดีกว่านะครับ ตั๋วตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สิบ ใบ ขำๆไว้ก่อนเนาะ <laughs> จริงๆก็ได้แค่จอมมารตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง ถ้าไม่ได้ก็ไม่ค่อยซีเรียสอ่ะ เพราะจริงๆเราไม่รู้จะเอาไปแทนใครได้ <laughs> ไว้แทนเจ็ดแสงก็ไม่ได้ หมุนขำๆแล้วกันนะ มีตั๋วสอง สองรอบ เออ เมกาแมชชีนนะ กดๆไป อ่ ไป ไม่ต้องลีลามากนะครับ ดูสิ ก็ถ้าได้ก็ขำๆ ขำๆ สำรอง <laughs> ได้อาจจะไม่ไม่ได้ปั้นเก้าดาวนะ โอ้ไม่ได้ โอเค ไม่ซีเรียสนะ ดูจาก ทั้งหมดเมื่อกี้ เอ่อเดือนนี้ผมอาจจะเน้นมาทางอุปกรณ์นะ เกียร์เจ็ดดาวมากกว่า เพราะว่า ดูน่าสนใจอ่ะ ไอเกียร์ ดาบไม้เมื่อกี้นะ ใช่ไหมดูแล้วแบบว่า น่าจะดีที่สุดนะ ก่อนหน้านี้ ธาตุน้ำจะมีไอ้นะ ของโทวะใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แล้ว อันนั้นผมไม่มีเหมือนกัน อันนั้นจะดีเหมือนกัน มีรถเวลาเรนเจอร์ด้วย แล้วก็มีสนับของบากิธาตุไฟ และอันนี้เป็นธาตุไม้นะ อันนี้ แม่ จะมาริมูรุอันนี้ก็อยากได้ แม่ ผ่านไปก่อน <laughs> ตอนนี้ มีจำกัดนะ มีจำกัดตอนนี้ รูบี้มีจำกัด เดียโปธาตุไฟใช้ได้อยู่ นะ จัดไปเลยดีไหม รูบี้สองพันเก้า ใจหนึ่งก็อยากหมุนมาหมุน อาวุธนะ <laughs> อีกใจหนึ่งก็ตัวใหม่ก็ไม่เร็วนะ อยากได้มารีวิวเหมือนกันเนาะ เอายังไงดี ตัดสินใจว่า เกียร์ เกียร์ดีกว่า รู้สึกว่าเกียร์อาวุธเรายังพร่องๆอยู่นะ เกียร์ไม้ผมยังไม่เคยมีด้วยโจมตีโดนแน่นอนยังไม่มีเลยด้วยซ้ำไม่มีสักชิ้นเลย เอมิเลียก็ยังไม่มีใช้นะตอนนี้ แล้วก็เออร์ซ่าก็ไม่มีใช้นะ ถ้าได้สักอันสองอันก็จะดีนะ แล้วตัดชแวบมาเลยนะครับตอนนี้ ตะกี้ ตอน ยังไม่สามทุ่มนะ นี่ออกเข้าใหม่ อ่า ตอนนี้ สี่ไม่สามนี่สามทุ่มนี่สี่ทุ่มแล้วตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ มีเพิ่มโอกาส เกียร์ด้วย อันนี้คือสิ่งที่รออยู่เลยนะ ไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง จัดเกียร์มา มาเลยดีกว่าเกียร์ไม้นะครับดาบไม้ดาบไม้ดาบไม้ มา อือหือ กระเป๋ามืดมิดมืดมนรองเท้าฟินิกซ์ ถุงมือไม่เอาโอ้ยหน้ากากหมดแล้วรอบแรก เอ้ย ต้องดูเปอร์เซ็นต์ก่อนโอ้ยเออเออมือถือคว่ำคว่ำคว่ำแป๊บหนึ่งโอเคเอาใหม่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รู้อยู่แล้วกดเลย มา ขอสักอันหนึ่งขอสักอันหนึ่งก่อนลองเชิงสักอันหนึ่งก่อนถ้าได้ก็จะหยุดก่อน ขอดูก่อนว่ามันจะมาหรือเปล่าเหรอ <laughs> ขวานทำนานขวานลม ถุงมือฟินิกซ์แต่ส่วนใหญ่ถ้าสี่ทุ่มอ่ะเพิ่งเพิ่มโอกาสมันจะมีมาง่ายๆนะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าเดือนที่แล้วแอบเกลือนะหมุนไปเยอะมากเลยเกลือเกลือ เดือนนี้หวังว่าอาวุธอยากจะได้สักอันนะ please นะ please นิดนึงนะดาบไม้ ขอสักอันหนึ่งจะไม่ลืมพระคุณนะครับตอนนี้ แต่ขอมาหลายรอบไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แหวนสายฟ้าดูสิ <laughs> โอ้พระเจ้าช่วย ไป เอ้าสุดยอด ดับสุดยอด นี่ไม้ปะเนี่ย เอ้ยไม้ แคปก่อนเลย เฮ้ย หมุนสามรอบมาเว้ย เฮ้ย แม่ อันนี้ถือว่าก็พอใจแล้วนะ โอ้ ถือว่าคุ้ม คุ้มอยู่นะ โอ้ แคปเป็นที่ระทึกนิดนึง สี่ทุ่มกว่าๆ โอ้ แถม <laughs> ดีไหม แถมเลย ลองดู มาแล้วนี่ เฮ้ย ค้าง โอเค ไป แถม แถม เผื่อเกมใจดีให้มาอีกสักชิ้นหนึ่งนะ มา กำลังใจดี มา มา ต้องมา ขออะไรก็ได้ ไฟก็ได้ น้ำก็ดี ไม่มีแล้วเหรอ โอเค กำลังใจดี กำลังใจดีตอนนี้นะ โอ้ เดี๋ยวขอไปดู ไม่ใช่อุปกรณ์ อุปกรณ์ โอเค นี่ขอแอบล็อกก่อนนะ โอเค กลัวหล่นหายจริงๆเลย โอ้ ดีใจ ได้มาชิ้นหนึ่ง ในการเสียแค่สี่รอบถือว่า ถือว่าคุ้มนะ จริงๆแล้วปกติเนี่ย ต้องหมุนแบบเกือบสิบรอบอะ หรือสิบกว่ารอบอะ ถึงได้สักอันเนี่ย จะดาวของแบบแรอย่างนี้เนาะ เดือนที่แล้วแบบยังกากมาก โอ้โห ไอคอนปีใหม่เนี่ย ไม่ได้สักอันเดียว หมุนไปเกือบการันตีสองรอบอะ ไม่ได้เลย โอ้โห อันนี้แบบ ถือว่าเกมมาปราณีในรอบนี้นะ ขอแอบอัพ อัพก่อนนะ ตอนนี้แบบว่า อยากจะรีบใส่ <laughs> ขอรีบใส่กันนะ เอาไว้ทำเกมตั้งรับก่อนตอนนี้ เอามาใส่ให้เอมิเลียก่อนนะ หรือไม่ก็ เออซ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะใส่ตัวไหนดี เอมิเลียก็น่าจะดี เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมนะ ตอนนี้อัพไปก่อน มีเกียร์เยอะมาก อันอันไว้ เอาเดี๋ยวขอหกดาวไว้ก่อน เอาห้าดาวก่อน เออ เอาห้าดาวก่อน หกดาวจะเก็บไว้ย่อยนะ <laughs> เก็บไว้ย่อยใน ในอะไรนะ ในแลบนะ แหม แล้วเอามาหมุนต่อนะครับ หมุนลุ้นกบในห้องทดลองนะ ตรงนี้เอาพวกห้าดาว ยัดๆไปก่อนนะ ให้มันเต็ม เดี๋ยวอยู่ไหน กดกดไปก่อน เออ มีไหม อ๋อ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้ จริงเหรอ อ่ะ หกดาว สามดาว ใส่ไว้ก่อน โอ้ ไม่น่าจะเต็มอ๋อหกดาวไปแล้วกัน เฮ้ย เอาเหลืออีกนิดนึง มา เอานี่ไปให้เต็มไปเลยแล้วกัน โอเค โอเค max สักที จัดไปนะครับ skill ปิด ตัน ตัน ตันกันใบนะ skill ไม่ค่อยโอเคนะ ที่ติดมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าสลับ option เนาะใช่ไหมทำไมหมุนนานจัง โอ้ เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนนะ เอมิเลีย เอมิเลีย จริงๆแล้วเนี่ย ผมยังใส่ <laughs> สนับอยู่เลย <laughs> ดิวโก ขอแอบถอด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น อ่า สุดยอดดาบ นี่จะทำให้สามารถเปิด option ที่สี่ของธาตุไม้ขึ้นมาได้นะ เพราะใส่ของธาตุไฟมันไม่โชว์นะ เพราะมันเป็นธาตุไฟเนาะ จะได้ใช้อันนี้นะ skill เหมือนกันเดะเลย ระยะเวลาสร้าง ranger ใหม่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้จะทำอะไรวะ ลืม เอ่อ เดี๋ยวเราจะต้องไปถอดเกียร์เอมิเลียก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ถอดเกียร์เอมิเลียเรียบร้อยนะ พร้อมใส่สุดยอดดาบไปเลยนะครับ โอเค อันนี้แหละ แล้วก็ตะกี้แอบเปลี่ยน option เป็น Ranger มาสร้างลดเวลาการสร้าง Ranger ด้วยนะครับ เข้าไปดู พี วี พี อ้าว ยังไม่ได้เล่นไม่ได้นะตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องกลับมาก่อน เพราะเล่น พี วี พี ไม่ได้เนอะ จะลองของซะหน่อยคันคัน เดี๋ยวขอชแวบไปเติมพาสนิดนึงนะครับ ฟิว พิบแม่อันนี้แอบไปเติมพาสมาเล็กๆนะครับ เป็น Ranger Pass นะ login เพื่อจะมาหมุนต่อตรงนี้เลยนะ ตะกี้ดวงดี ตอนนี้ก็หวังว่าจะดวงดีนะ สามอันนี้ อะไรก็ได้ สักอันหนึ่ง แต่กี้ได้สุดยอดดาบไปแล้ว ก็ยังอยากได้อีกนะ แต่ถ้าให้อันอื่นมาก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะ ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนะครับ เป้าหมายคือการันตีหนึ่งรอบ ได้กี่อันจะพอแค่นี้ <laughs> จัดไปนะครับ ยาวๆรอบแรก อุ้มบุบอะไรสายฟ้า ปีก ไม่ใช่ปีกเด้กระเป๋า กำไลโบนะครับ เกาะฟินิก แหวนสายฟ้าคาถามนต์ดำโอ้โห กากเกลื่อนมากในรอบแรกนะครับ จะบอกว่ารอบแรกก็ไม่เชิง รอบแรกของ section สอง อ่า โอเค ต่อไปเลยไม่ต้องนับ ยาวๆไป รองเท้าปีกเมฆโอ้โหนาฬิกาหัวกะโหลกกุญแจปีกนางฟ้าต่างหู เลื่อย ขยะแท้ๆนะครับ แม่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะ จัดไป จริงๆแล้ว สาม อันนี้ใช้ได้ดีหมดทั้ง สาม อัน แต่ดีที่สุดคือไม้นะครับ เพราะมีลดเวลา Ranger นะครับผม อันอื่นก็พอใช้ได้ พอใช้ได้ อะไรก็ได้ หกดาวไม่เอา อะไรก็ได้นะครับ โอ้ เหนื่อย <laughs> มา เราจะมาลุ้นกันต่อไปนะครับ กี่รอบไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ ตอนนี้ไปถุงมือใช้ได้อยู่ไป เอายาวกากากกากกากโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันเกมเอาคืนไหมเนี่ย รู้สึกทำไมไม่เหมือนตะกี้ เฮ้ยตะกี้สี่รอบมาก็ต้องมาสิ มาแล้ว ต้องมาแล้วสินะ มาแล้วสินะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห กดจนท้อ โอ้ยมึงนะ อย่าบอกว่า สองพันหนึ่งร้อย นี่จะกรากนะ <laughs> ออกมาตั้งตัวนิดนึงก่อน โอเค เข้าไปปุ๊บปุ๊บ งงงเกมงงกดเลย เกมงงกดเลย อย่างนี้ เกมงง เกมงงต้องกด ต้องกด กดเลย อ่ะเจ็ดดาวมา เจ็ดดาวมา อ่ะเจ็ดดาวมา อ่ะเจ็ดดาวมา เอาหมดแล้ว แม่ เอาไปต่อนะครับ ไปต่อ ขอเถอะ ดาบ อะไรนะ ดาบทัดไม้ สุดยอดดาบ เออ สุดยอดดาบ ผมไม่ใช่เดาปีนะ ไม่เอา โอ้ถุงมือ สุดยอดดาบ อืม อะไรก็ได้ โอ้ย ทัดไฟก็ได้ อ้าว เรียวนาด ก็โอเค ดี เจ็ดดาวก็ยังพอได้นะ ยังดีกว่ากากเกลื่อนนะ แต่ขออันที่อยู่ใน rate drop เถอะ เรียวนาดนอก rate ไม่ต้อง drop เยอะก็ได้ <laughs> เอาอันที่มันนะอยู่ใน rate drop ศูนย์จุดห้า เนอะ อันต่ำๆไม่ต้องออกมาก็ได้ เกรงใจ <laughs> มา มาอีก มาอีกนะ มาอีก โอ้โห ขอเถอะ อะไรก็ได้ เออ เออโซ่ กาก โอ้ แค่ไปเป็นที่ระทึกนะ ถือว่าฉันก็ได้ ถึงจะกาก โอ้โห เหลือพันห้า เอ้ย พระเจ้าช่วย เอาหมุนแค่สิบห้ารอบนะ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ตะกี้หมุนไปพอสมควรแล้ว แต่น่าจะออกบ้าง ถุงมือ ออกสิ ได้ ไป ดาบ อาวุธอะไรก็ได้ เจ็ดดาวก็ยังดี โอ้ย โอ้โห ตอนนี้ตั้งหลักนิดนึงเหมือนเดิม ศูนย์จุดห้า ตะกี้ได้เจ็ดดาวใช่ไหมเหมือนเดิม ไป เกมไม่ตั้งตัว เกมไม่ตั้งตัว ตีมึน ตีมึน ออกแล้วเข้าตีมึนนะ เกมจะงงนะครับ สูตรอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห เรามึนเองบอกว่าเนี่ย <laughs> โอ้โห เจ็ดดาวก็เหอะ เจ็ดดาว มึนมึน มึนมึนให้มาหน่อยก็ดี โอ้โห เริ่มมึนเองซะแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อนะครับ ต่อนะครับ เกมไม่ต้องมึนๆนะ โอ้ สับเข้าสับออก สับขาหลอก สับซ้ายสับขวานะตอนนี้ แล้วก็กดเข้าไป สร้อยผีเสื้อ กดเข้าไป สายฟ้า ดาบสักทีเถอะ please อ่ะ ปากกาลีโอนาร์ด ทำไมมาของนอกเลทอีกแล้ว ฟรานเนี่ย เย้ย ดาบ ดาบอีกอันนึง โอ้ ไม่ ศูนย์จุดห้า ตะกี้ดู ศูนย์จุดห้า ได้เจ็ดดาวใช่ไหม เอาอีก ตีมึน เกมงง เกมงง อ่า เกมงง ตกลงคุณจะเข้าหรือจะออก คนกดยังงงเอง มา โอ้ย มา อยากเกลือ อยากเกลือ ขออีกสักอันนะ ขออีกสักอัน โอ้ย มาอีก โอ้ย โอ้ย อืม สับขาหลอก สับขาหลอก แล้วก็ไปดีไหม เจ็ดรอบไหม ไป ไปเลย ไปเลย น่าจะรอบสุดท้ายนะ ถ้าจำไม่ผิด จน สามพันห้า น่าจะรอบสุดท้ายมั้ง ไป ขอ รอบนี้แหละ เจ็ดดาวน้ำก็ได้ ไฟก็ดี ไม้ก็เยี่ยม อะไรก็ได้ <laughs> เกลือไม่เอา โอ้โห เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ก็เหมือนจะครบ เออ เหมือนครบแล้วจริงด้วย โอเค รับนี่ก่อน เจ็ดดาวหนึ่ง หกถึงเจ็ดดาวหนึ่งชิ้น ไป ทำอะไรไม่ได้ วัดใจอย่างเดียว อย่าหกก็พอแล้ว ขอไม้เป็นที่ที่สุดกระโดดสามครั้ง สอง กระโดดอีกครั้งหนึ่ง สาม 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 กด โอเค สุดยอดดาบ โอเค ถือว่าใช้ได้ โอ้โห ตั้งเป้า สามพันห้า การันตีหนึ่งครั้งได้มาสองอัน ใช้ได้ โอเค ล็อกก่อน อันนี้น่าจะให้เออร์ซ่าใส่นะตัวนี้ อันนี้ อัพเลยดีกว่า โอ้ย ถือว่าพอใจนะ สองอันมาใส่ให้เออร์ซ่ากับตัวเอมิเลียตะกี้เอมิเลียใส่ไปแล้ว เพราะธาตุไม้ยังนึกไม่ออกนะว่าใส่ให้ใคร สองตัวนี้น่าจะโอเคอยู่ มีสองอันนี้พอใจแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนตัวนะ ส่วนท่านอื่นอยากได้เพิ่มไว้ในอนาคตก็หมุนได้นะ ผมว่า rate ตอนนี้ถือว่าออกไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าออกดีนะ อืม ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แต่ตอนนี้ขออัพก่อนนะ เอาเกิน โอเค เอานี่ก็พอ โอเค ไป max จัดไป จัดไป โอเค ต้านทาน เอ้ย การต้านการปิดกั้นเสียงนะ กันใบ้ไม่เอา ขอสลับ ออปชั่นนะครับ เราต้องการลด เอ้า ได้เลย โอ้ โอเค โอเค ประหยัดดี รอบเดียวได้ โอเค ถึงค่าไม่สูงมาก แต่ก็ไม่แย่นะ ใช้ได้อยู่ ใส่ที่ เออซ่าในทีม ตั้งรับ ตั้งรับ นี่นะ ธาตุไม้ ผมอยู่ในร่างอันต้านะ ไม้อยู่ไหนวะ ไม้ ไม่ใช่ดิ ไฟไม้เออ นี่ เออ นี่ เอล เอลซ่า เอลซ่า นี่ ขอถอดกันเลย อันนี้เป็นเกียร์โดนแน่นอน แต่เป็นโจมตีปกตินะ ไม่ใช่อัตราใช้ skill นะ ตอนนี้ต้องถอดแล้วแหละ อันนี้เป็นโจมตีทักษะโดนแน่นอน ดีกว่าอยู่แล้ว ถอดเลย ถอดไป หนึ่งบี้ จัดไปแล้วก็เปลี่ยนสุดยอดดาบเข้าไปเลย อันนี้แหละ perfect perfect นะครับ อือหือ งามมาก งามมาก จัดไป จัดไป สุดยอด นี่ โอ้ perfect perfect ตามนั้น ตอนนี้หมุนอัตราดีนะ แล้วก็เกียร์ซีรีส์นี้ เจ็ดดาวโจมตีโดยแน่นอน สามชิ้นนี่คือแบบว่า หมุนกันได้เลยอะ่ะ น้องๆที่แบบว่าอยากหาเกียร์เจ็ดดาวอาวุธดีๆนะ จัดเลย จัดเลยเดือนนี้ เจ๋งมาก ถ้าบี้ไม่พอเนี่ยสกิดหาลุงยุทธนะครับ ลุงยุทธแกช่วยได้แพ็กเกจถูกราคาไม่แพง นี่อ่าอุดหนุนเฮียกันนิดนึงนะครับ อ่าจัดไป ตอนนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะครึ้มอกครึ้มใจอะไรอีกหรือเปล่าในอนาคตนะ ตอนนี้ ตอนนี้ถือว่าพอใจแล้ว เดี๋ยวขอเก็บปี้กันอีกนิดนะครับ ให้มันเยอะสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรอีก ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มันรัวๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฟิว